เสนังสปันตุนวินตังปริตานุภาโวตถาลปตุติเปตวานะเมตังสมเมตาภาวนามิสติจาเมตังสมันตุ สัพเพกาเมจริเตกิริสิกาลตเตจันตลิเกวิมาเนติเประเตจคาเมตโลนาคาเนเกหวัตุมิเกเตภุมาจยตุ เทวาชาลทารวสเมยกคันธมนาคาติขันตาสัจจิเกยังมุนีวรวัจนังชาตวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลยามปทันตาธรรมสวนกาโลยามปทันตาธรรมสวนกาโลยามปทันตา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิขออาราธนาพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเทวานุภาพบุญญานุภาพ อานุภาพบิดรมารดาอานุภาพครูบาอาจารย์ทวยเทพสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินชั้นอินชั้นพรหมยมยักษ์นาคพุทธคนพัน ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่จตุ โลกบาลทั้งสี่ปู่ใหญ่ชัยมังคลท้าวเวสสุวรรณเจ้าแม่สุวรรณ และทวยเทพทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าแห่งถนนหนทางทุกที่ทุกหนทุกการทุกสถาน และบูรพกษัตราธิราชเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษบรรพบุรุษบรรพชนทั้งหลายครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลายจงมาประสิทธิ์ประสาทให้การของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นไปด้วยชัยมงคลด้วยมงคลชัยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจะลายมาลายหายสูญไปนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคิดทำการสิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา ด้วยนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะขอให้การสำเร็จด้วยชัยมงคลด้วยมงคลชัยเทินสาธุสาธุ สาธุ
อาจารย์กรวดน้ำให้เทวดาเลย
อ่าอ่าอ่าภาษาไทยไปเลยอาจารย์
ภาษาไทยเอาก็ได้ หรือหมอนำก็ได้ ให้เทวดากรวดน้ำเลยเทลงไปข้างโต๊ะนั่นแหละเทข้างโต๊ะ
อ่า คลื่นมาแล้วอาจารย์อ่าไม่ต้องกลัวแล้วคลื่นพระสงฆ์มาแล้ว อ่า ด้วยบุญกุศลที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันณปัจจุบันการนี้ ขอผู้ที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าทั้งหลายมีบุญสัมพันธ์ทั้งหลาย จงอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรมีภัยแก่กันและกันเลยขอจงมีความสุขในทุกที่ทุกกาลและสถานอย่าได้อาฆาตเบียดเบียนซึ่งกันและกันกันเลยขอจงอโหสิกรรมและให้ไปสู่หนทางแห่งมรรคผลนิพพานผู้ที่เกิดเป็นชลาพุทธะอันทชะสังเสทชะโอปาติกะขอจงมาอนุโมทนาในกุศลผลบุญครั้งนี้ขอให้การของพระเจ้าทั้งหลาย สำเร็จโดยง่ายโดยฉับพลันมีจักษุญาณปัญญาวิชาและแสงสว่างและทุกที่ทุกการสถานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดและสถานที่นี้มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยชัยมงคลด้วยมงคลชัยเทินสาธุสาธุสาธุ
ดีจังเลิกดีเลิกดีไป
<laughs>